อ๋อ นี่นะคะชื่อร้าน
จ๋ามหอม บัวแก้ว เชียงตุง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้วนะคะในช่องจ๋ามหอม
บัวแก้วเชียงตุงนะคะ
เชียงตุงนะคะ
วันนี้เราก็
วันนี้เราอยู่ที่
ที่เรา
ที่
อากาตานะคนเราเคยมากันแล้วนี่
ใช่
อยู่ไหนอะ
อยู่นี่ เรามาครั้งที่สองแล้วนะวันนี้
ใช่
เออเรา
วันนี้เรามากับเพื่อนนะคะ
ยังไงอะ
ก็เพื่อนชวนมาก็เลยมาอีก
ใช่เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปนู่นแล้วนะคะทุกคน
ใช่ เราจะไปไหนต่อดี
เราจะไปเอ่อรอบๆนี้นะคะทุกคนไปกันเลยตอนนี้
มามา
อยากจะบอกว่าบรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนลมพลิ้วพลิ้วเลยค่ะทุกคน
พิวมากจนทรงผมไม่อยู่แล้วทุกคน
ใช่มันเย็นสบายมากเลยค่ะทุกคน
วันนี้เป็นวันอะไรนะทุกคน
วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะเป็นวันเสาร์นะคะ
ไม่ใช่ มันกินอะไรนะ กินบุฟเฟ่อะไรไม่รู้นะทุกคน
อ๋อวันนี้มีวันอะไรนะมีบุฟเฟ่ด้วยนะคะทุกคนเอ้ยว่าพี่พูดผิด
ใช่
วันนี้จริงเหรอ
ใช่ไง ใช่คนเยอะเลยทุกคนดู
นี่นะคะทุกคนคนเยอะมากเลยค่ะทุกคนนี่เนี่ยแล้วก็แบบว่ามีร้องร้องคาราโอเกะก็ได้แล้วเนาะวันนี้เนาะ
ไม่รู้สิว่า
นู่นนู่นนู่นคนเขาร้องอยู่นั่นนั่นนั่นนู
จะร้องได้หรือเป่ล่า
นเราจะไปตรงนู้นนะคะทุกคน
นุ้ยจะนั่งให้หนังกินน้ำเลยอะ <laughs> สองกล้องนั่นน่ะ
นะ ไปก็มีน้ำมั้งเพื่อนมาข้างหลังนะคะทุกคน
ทุกคนตรงนี้ร้องเพลงได้นะ
คือตรงนี้แบบว่าจะร้องเพลงได้นะคะทุกคนถ้าอยากร้องเพลงอะไรก็ไปขอได้นะคะทุกคนเนี่ยคืออยากจะบอกว่าวันนี้คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน
ตอนนี้เรามาอยู่ที่หนองตุงนะคะ
ใช่เมื่อกี้เราก็ไปที่ร้านอากาตาวาเล่มาแล้วนะคะคือว่า
ใช่ หลายๆคนก็ อาจจะรู้จักหนองตุงเนาะ
ใช่คือว่าเราคนเยอะมากที่นั่นเนาะเราก็เลยมาที่นี่แทนนะคะทุกคน
ใช่ ชิวๆนะมานั่งชิวๆที่ร้าน วี เอช Bar Restaurant นะทุกคน
ใช่นี่นะคะข้างหลังของเรานี่เองโอ้ไหนไหนไหนป้ายป้ายโอ้ป้ายมันจะแบบว่าสลับนั่นไง
ใช่
เรามานั่งชิวๆที่ We and We and Spa Restaurant นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
เราก็มาถึงแล้วนั้นเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ
นี่นะคะชื่อร้าน
นี่นะคะเราก็กำลังสั่งอาหารนะคะ
คือทุกคนเราก็สั่งอาหารแล้วนะคะ อันนี้ของจ๋ามหอมจะเป็นวานิลานะคะ ของบัวแก้วนี่จะเป็น
ถ่ายกัน
กีวีนะคะ แล้วก็ <laughs> อันนี้นี่อย่างว่า <laughs> เอ่อเอ่อหมูหมูอะไรนะ หมูนึ่งมะนาวนะคะเนี่ย
มะนาว
แล้วก็อันนี้เป็นต้มยำกุ้งนะคะ เราขอตัวกินแป๊บนะคะ
ข้าวหมดตุ๊กเข้าไปหน่อยหนึ่งหนึ่งสองสาม
นี่นะคะเราก็กินเสร็จแล้วหมดเละเลยค่ะ
ทุกคนเราก็กินอาหารเสร็จแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เพื่ออาหารย่อยนะคะ เราจะมาเล่นเล่นกันนะคะ เล่นเล่นนะคะ <laughs> เล่นเล่นนะ
แล้วเล่นที่น้องตรงนี้นะคะ ทุกคนเขาจะให้ออกกำลังกายได้นะคะทุกคน
ใช่ ใช่คนที่อยู่ใกล้ใกล้ๆแถวหนองตุงนี่นะ
วิ่งก็ได้
ก็จะมาแบบออกกำลังกายทุกเช้าเย็นนะคะ
ใช่ วิ่ง
เดินเดินเดินก็ได้เดินก็ได้ไม่ต้องวิ่ง นี่นะบรรยากาศเย็นมากแบบ
ไม่อยากวิ่ง
พระอาทิตย์ก็ตกอะไรแบบนี้นะ โอ้ยสมมเสือ
ถ้าตอนเย็นนี่คนจะเยอะมากเลยนะคะทุกคนเพราะว่า
เฮ้ยจำหอมจับกล้องสิ
อะไรนะ
จับกล้องหน่อย
เนี่ยทุกคนตอนเย็นนี่คนจะเยอะมากเลยนะคะ เขาจะมีขายหม่าล่าแล้วก็อะไรนะ อาหารทั่วๆไปก็มีหมดเลยนะคะทุกคน
ใช่ คือ
ใช่
ฮิตสุดก็ปิ้งย่างนะทุกคน
ใช่ปิ้งย่างนี่แบบฮอตมากเลยเนาะ ตอนนี้แบบว่าตะวันยังไม่ตกเลยนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีคนนะคะทุกคน นี่บรรยากาศข้างหลังของเราอยากจะบอกว่าสวยงามมาก ดิ้งดิ้ง ดิ้งดิ้ง ยูฮู ยูฮู <laughs> แล้วก็
นั่งได้ไหมเนี่ย
โอ้ย แดดมันอะไรอะ แสบหน้าจี๊ดแสบตามึนลืมตาไม่ได้
แสบตา ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
อย่าแชร์เยอะเดี๋ยวจะโดนเหมือนเมื่อวาน
ไม่หรอกแชร์
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ
แชร์แล้วค่ะ บ๊ายบาย